สวัสดีค่ะ เพิ่งรู้พระเอกเกาหลีดังสารภาพรักแรกมีแฟนเป็นคนไทย นักแสดงหนุ่มซนซอกกู ชื่อนี้เต็มไปด้วยทั้งความหล่อและความสามารถไม่ว่าจะเป็นผลงานซีรีส์หรือภาพยนตร์ก็เป็นที่น่าติดตามตลอดแถมชีวิตส่วนตัวเบื้องหลังก็ไม่แพ้ บ้านรวยมีบริษัทเป็นของตัวเองอีกด้วย เด็กนอก และที่เซอร์ไพรส์แฟนคลับไปกว่านั้นซนซอกกูได้มาร่วมพูดคุยในรายการ You in Rodeo พร้อมเล่าย้อนเรื่องราวความรักครั้งแรกของเขา สมัยเรียนอยู่อเมริกา ซึ่งฝ่ายหญิงเป็นสาวไทย ซนซอกกูบอกว่าเป็นรุ่นพี่สมัยมัธยมปลายและเป็นคนไทยที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน ตอนนั้นผมน่าจะอยู่ม.4 เขาอยู่ม.6 หลังจากเลิกกันไปสักพักก็บังเอิญไปเจอรูปเขาในโซเชียล เป็นรูปที่ยืนถ่ายหน้าน้ำตกปรากฏว่ามันคือน้ำตกที่อยู่ในบ้านของเขาเองก็อึ้งพักใหญ่เธอรวยมาก แถมพี่ชายของเขาก็เรียนมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนมัธยมเรา และพี่ชายเขาก็ดูไม่ค่อยชอบผมเหมือนกัน ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ